สวัสดีนะคะเพื่อนๆวันนี้ก็พี่ Sirirat Organic Garden นะวันนี้เราจะมา ตามจาก อี พี ที่ผ่านมาเนาะ พี่สิริจะนำ น้ำหมักถั่วเหลือง น้ำหมักถั่วเหลือง นะคะ น้ำหมักถั่วเหลืองอันนี้พี่สิริจะ นำไปใช้นะเราก็มาดูวิธีการใช้ว่าพี่สิริจะใช้อย่างไร นะ อันนี้ก็ จะ พี่สิจะใช้ประมาณ หนึ่งลิตร อ่ะกะเอาประมาณนี้ หนึ่งลิตรนะคะ ใช้ น้ำหมักถั่วเหลืองหนึ่งลิตรนะคะ คราวนี้เราก็ จะ ใช้น้ำหมักสับปะรดนะ อันนี้คือ สูตร สูตรของใครก็ไม่เหมือนกันเนาะแต่ว่าสูตรนี้พี่สิริใช้สำหรับ เอ่อเอาไว้ รดต้นผักผลไม้นะพืชผักผลไม้ผลไม้เนี่ยเรา เราจะต้องใช้ในระยะเวลาที่เขาเราเราเริ่มปลูก เริ่มปลูกเขาตอนแล้วตอนที่เป็นลูกแล้วเนี่ยตอนที่เขาเป็นลูก ออกลูกออกหมากแล้วเนี่ย เรา เอาไปฉีดพ่นไม่ได้นะคะเอาไปฉีดพ่นไม่ได้เพราะว่า เพราะว่าเขาออกลูกแล้วเพราะสูตรนี้ใช้สำหรับเร่งขยายรากเนาะเร่งขยายรากเร่งการเจริญเติบโตของพืชนะคะ แต่ว่า ถ้าเราจะไปใช้ตอนที่เขาเป็นหมากเป็นลูกแล้วใช้ฉีดพ่นอันนั้นเราต้องไปใช้สูตรฮอร์โมนเนาะอันนี้คือสูตรที่จะต้องมาใช้เร่งการเจริญเติบโตขยายรากนะคะเพราะว่า อันนี้คือน้ำหมัก ถั่วเหลือง นะน้ำหมักถั่วเหลืองนะ เป็นสูตร ยูเรียเนาะยูเรียตัวนี้เนี่ยก็จะไปช่วยขยายราก เร่งการแตกยอดแตกใบนะคะ แล้วก็เอ่อ เร่งให้เขาเนี่ยถ้าเป็นพืชที่แตกกอแตกหน่อเนาะเป็นกล้วยตะไคร้ข่าเนี่ยจะแตกหัวลงหัวดีมากนะคะในระยะเวลาที่เราเริ่มปลูกนะแล้วก็ใน เอ่อ น้ำหมักของถั่วเหลืองเนี่ยก็จะมีมวล เขาเรียกว่ามวลจุลินทรีย์และอะมิโนนะเป็นเป็น มวลกรดเป็นเป็นเขาเรียกว่าตัวสารอะมิโน อะมิโนเนี่ยจะไปช่วยเร่ง จุลินทรีย์นะเร่งมวล เร่งขยายมวลจุลินทรีย์คือไปเพิ่มมวลจุลินทรีย์ให้ดินที่เป็นดินดานดินแข็งดินแห้งเนี่ยกลับมามีชีวิตก็คือกลับมามีความร่วนซุย มีความร่วนซุยมีแร่ธาตุสารอินทรีย์ เยอะขึ้นนะเพราะว่าในน้ำหมักถั่วเหลืองเนี่ยก็จะมีมวลอะมิโนเป็นเพิ่ม เอ่อเขาเรียกเพิ่มจุลินทรีย์จุลินทรีย์แลคโตบาซิลลัสที่หรือว่าเป็นจุลินทรีย์ที่ช่วยย่อยสลาย สารอินทรีย์และธาตุวัตถุอยู่ในดินนะคะให้เขาเริ่มมีการทำงานขึ้นคือเขาขยายตัวขึ้นก็จะทำให้ดินร่วนซุยนะคะก็ทำให้ดินร่วนซุยก็ดินก็กลับมามีชีวิต ที่ดีขึ้นและทำให้เราได้ปลูกพืชปลูกผักได้งอกงามนะคะอันนี้พี่สิก็จะใช้ น้ำหมักถั่วเหลืองนะวันนี้พี่สิจะมาบอกวิธีใช้นะคะแล้วก็อันนี้เป็นน้ำหมักสับปะรดถ้าท่านไม่มีน้ำหมักสับปะรดนะก็ ไม่เป็นไร ก็ไปใช้จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงก็ได้ หรือว่า ก็ไม่มีจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงอีกอะนะก็ไปใช้เอ่อ ไปใช้ เอ่อน้ำซาวข้าวก็ได้นะคะน้ำซาวข้าวเนี่ยพี่สิก็จะใช้ จุลินทรีย์จากสับปะรดนี่นะ พี่สิจะกะเอานะพี่สิก็จะใช้ประมาณหนึ่งลิตรนะ อันนี้หนึ่งหนึ่งถ้วยนี่ก็คือครึ่งประมาณครึ่งลิตร เนี่ยครึ่งลิตร ก็ ก็ผสมลงไปด้วยกัน เนี่ย ผสมลงไปด้วยกันแล้วก็นำไปผสมน้ำนะคะ นำไปผสมน้ำพี่สิริไม่มีไม่มีอัตราส่วนที่มันตรงตัวเป๊ะปะนะเนี่ยก็คือจะใช้ประมาณเนี้ยหนึ่งต่อหนึ่งแล้วก็น้ำเนี่ยพี่สิริก็เตรียมมาไว้เนี่ยนะ น้ำพี่สิริเตรียมวันนี้ก็คือน่าจะประมาณสามสิบลิตรเนี่ยสองกำลังกระมังตังสั่งอยู่เนี่ยนะคะ ก็ผสมลงไปอย่างละครึ่ง อันนี้ก็ครึ่งหนึ่ง นะ นี่ก็ครึ่งหนึ่งเสร็จแค่เนี้ย นะวิธีใช้ของพี่สิริก็เอาไปลดลาดเลย นะหรือ ท่านจะไปฉีดพ่นก็ได้นะในกรณีที่มีแปลงผักเยอะๆเนาะ เอาไป ฉีดพ่นก็ได้นะ ฉีดพ่นลงไปในแปลงผักก็ได้นะคะแปลงผักหรือว่าเป็นเอ่อ ต้นไม้พืชผักผลไม้ได้หมดนะคะหรือว่าเป็น เอ่อไม้ดอกนะคะ ที่ ยังไม่ค่อยออกดอกนะคะเนี่ย ก็ลดลาดลงไปแบบนี้ ดูตำผักปัง นะดูดิ ต้นเบลอเบล่าอยู่เห็นไหม เนี่ย ลดลาดลงไปเลยนี่นะคะนี่ เงียมหูเสือก็ขยายไม่หยุดเลย นะ หรือว่าดินที่แบบมีความ ความแห้งความกระด้างนะ เราก็ใช้ ลดลาดลงไปเลยนะลดลาดลงไปให้ ให้ดินร่วนซุยนะต้นไม้ก็จะได้งามๆนะคะ เนี่ย เราก็ลดลาดลงไปนะ ลดลาดเนี่ยคือเวลาเราลดเนี่ยนะคะเพื่อน เราก็ลดลงไปในดินนะคะ ลดลงไปในดินเพราะว่า ดินเนี่ยก็จะได้ดูดซึมซับและธาตุสารอาหารปุ๋ย ของถั่วเหลืองเนี่ยนะ ไปย่อยสลายให้ให้อินทรีย์หรือจุลินทรีย์ในในดินนะนะให้เขาเกิดการย่อยสลายเอนไซม์และธาตุสารอินทรีย์ในดิน แล้วจากนั้นต้นไม้ก็จะดูดซึมนะคะ ดูดซึมเอาและธาตุสาร อาหารพวกนี้ขึ้นมาเลี้ยงดู ขึ้นมาเลี้ยงดูต้นนะคะเลี้ยงดูดอกเลี้ยงดูใบ เพราะว่าอันนี้ไม่ได้เป็นอาหารทางใบนะ ถ้าเป็นปุ๋ยฮอร์โมนนะคะถ้าเป็นปุ๋ยฮอร์โมนฮอร์โมนเนี่ยจะเป็นอาหารทางใบนะคะ แต่นี้จะเป็นอาหารทางดินนะคะเป็นอาหารที่ต้นพืชต้นผักเราต้องใช้ กรรมวิธีดูดซึม ดูดซึมแร่ธาตุสารอาหารจากดินขึ้นมา เลี้ยงหล่อเลี้ยงลำต้น เลี้ยงดอกเลี้ยงใบนะขยายขยายต้นขยายหน่อนะคะเราก็ต้องให้ทางดินนะคะเพื่อน นี่คือแร่ธาตุสารอาหารที่เราต้องให้ทางดินนะคะ ปุ๋ยของถั่วเหลืองเนี่ยนะถ้าเรา ถ้าเราจะฉีดฉีดพ่นแล้วต้อง เอ่อทำ ทำด้วยเป็นเอ่อ ที่พี่สีทำเอาไว้เนาะ คือ ทำเป็นฮอร์โมนทำเป็นจุลินทรีย์ถั่วเหลืองอีกอย่างหนึ่งนะคะอีกอย่างหนึ่งก็คือเราต้องเราต้องขยาย ขยายด้วยเอ่อ เป็นถั่วเหลืองนี่แหละแต่ว่าเราต้องขยายด้วยจุลินทรีย์แลคโตบาซิลลัส นะแลคโตบาซิลลัส ก็ใช้ จุลินทรีย์จาก นมเปรี้ยวเนาะแล้วก็เอาไปผสม กับฮอร์โมนฮอร์โมนไข่ฮอร์โมนนม นะแล้วเราก็ เอาไปฉีดพ่นนะเอาไปฉีดพ่นฉีดพ่นให้ทาง ให้ทางใบนะเวลาการฉีดพ่นนี้เราต้องไปฉีดพ่นช่วงระยะเวลาตอนเย็นนะตอนเย็นที่เอ่อพระอาทิตย์กำลังจะลาโลก ลาโลก <laughs> ลาลาลับท้องฟ้านะมันไม่ค่อยมีแสงแดดแล้วนะเราถึงจะให้อาหารทางใบฉีดพ่นทางใบนะช่วงประมาณสักสี่โมงเงี้ยนะคะ แต่การให้อาหาร ปุ๋ยทางดินนะคะ เราอะ ถ้าเป็นทางดินเนี่ยจริงๆแล้วอะเราให้ช่วงเช้านะ ฮอร์โมนก็ช่วงเช้าก็จะดีนะคะช่วงเช้าก็จะดีแล้วแต่ก็ช่วงกลางวันไม่ได้เพราะว่าอาหารทางใบเนี่ยถ้าเราให้พระอาทิตย์แสงพระอาทิตย์มากๆมันทำให้ใบเหี่ยวแห้งไหม้หมดนะคะเราต้องมาฉีดช่วงระยะเวลา ตอนที่แสงอาทิตย์อ่อนๆนะคะเช้าตรู่ตอนเย็นก็สักสี่ห้าโมงเย็นประมาณนี้นะจะดีนะคะแต่ถ้าเป็นอาหารทางดินเนี่ยซึ่งซึ่งณเวลานี้เนาะที่พี่ศรีทำอยู่มันก็แดดแดดค่อนข้างร้อนแต่ก็ไม่เป็นไรนะไม่เป็นไรนะสายหน่อยก็ไม่เป็นไรเพราะว่าเราให้อาหารทางดินนะคะให้อาหารทางดิน เราก็ลดราดลงไปในดินนะคะ ค่ะ ก็ สำหรับคลิปนี้เนาะเพื่อนๆพี่สิริก็พามาแชร์นะคะพามาแชร์กับเพื่อนๆว่าวิธีการทำ เอ่อวิธีการทำและการใช้วิธีการใช้นะคะวิธีการใช้ของน้ำหมัก เนี่ยน้ำหมักเอ่อถั่วเหลืองนะทำอย่างไรนะคะใช้อย่างไรบางคนคิดว่าแล้วจะใช้ยังไงนะคะ ทำแล้วจะใช้แบบไหนก็เอามาใช้เพื่อนๆดูนะ นี่ค่ะ ใกล้เวลา ใกล้เวลาที่จะ อากาศร้อนขึ้นทุกวันนะวันนี้ก็ร้อนนะคะแต่ว่าคือก็ใกล้เทศกาลสงกรานต์นะคะเพื่อน ก็อยากจะขอให้เพื่อนๆนะคะที่ ไปท่องเที่ยวคลายร้อนนะคะให้ระมัดระวัง เอ่อเรื่องการสัญจรเดินทางนะคะเพื่อนๆแล้วก็อากาศร้อนดูแลสุขภาพให้ทุกคน เอ่อติดน้ำเอาไว้นะคะติดน้ำไว้ใกล้ตัวน้ำดื่มนะคะน้ำดื่มไม่ใช่น้ำเอาไว้ไปไปลดกันนะ น้ำดื่มเอาไว้ใกล้ตัวนะคะแล้วโดยโดยเฉพาะช่วงหน้าร้อนเนี่ย ภัยที่มาจากน้ำเยอะแยะมากมายนะคะเยอะแยะมากมายก็ เอ่อ เอาเป็นว่าพี่สิริก็บอกให้เพื่อนๆดูแลนะคะดูแลน้ำเนี่ยน้ำมีประโยชน์ทั้งโทษนะคะน้ำมีประโยชน์ทั้งโทษด้วยนะคะน้ำถ้าเราดื่มน้ำที่ไม่สะอาดก็จะทำให้เกิด เอ่อท้องเสียเนาะท้องเสียก็ทำให้กลายเป็นว่าน้ำเป็นพิษนะคะน้ำเป็นพิษเพราะฉะนั้นน้ำดื่มจะต้องสะอาดไม่ใช่บอกให้ไปซื้อน้ำแร่ดื่มนะคะน้ำดื่มที่เราจะต้องดื่มเข้าไปเราต้องมั่นใจว่าน้ำเราสะอาดเพราะว่าหน้าร้อนเนี่ยเอ่อจะมีทั้งเอ่อเชื้อโรคแบคทีเรียที่มากับน้ำเยอะแยะมากมายนะคะ เอ่อเวลาเราไปทานอาหารตามร้านอาหารข้างทางเวลาที่เราไปเอ่อเดินทางท่องเที่ยวนะคะร้านอาหารข้างทางเนี่ยน้ำเนี่ยเขาก็จะมีไว้ให้เราดื่มแต่ภาชนะที่ใส่น้ำดื่ม เอ่อเราก็ต้องดูด้วยว่าเอ่อสะอาดไหมนะ คือการเดินทางเราจะต้องดูทุกอย่าง นะเพื่อเราต้องระวังนะเราต้องระวังเชื้อโรค นะคะคือถ้าเราไปเที่ยวเรามีความสุขสนุกแล้วแต่ว่าเราเราก็ต้องปลอดภัยนะคะเราก็ต้องปลอดภัยด้วยนะคะ ก็ขอให้เพื่อนๆระมัดระวังในในช่วงเทศกาลสงกรานต์ที่ไปท่องเที่ยวนะคะ ขอให้ทุกคนประสบแต่ความสุขและความสนุกนะคะ เอ่อเดินทางด้วย ความสนุกสนานนะคะ ไม่ต้องมีอุปสรรคหรือว่าปัญหาในการท่องเที่ยวอะไรนะคะสำหรับอากาศร้อนๆในเทศกาลสงกรานต์นะคะ และวันนี้นะคะ ใครที่เข้ามาชมคลิปพี่สิริแล้วนะคะ วันนี้นะคะ ก็อยากจะบอกเพื่อนว่าวิธีการใช้ ปุ๋ยนะ วิธีการใช้ปุ๋ยอินทรีย์นะคะ เป็นเรื่องง่ายๆ แล้วก็ทำง่ายๆนะคะ ไม่ใช่เรื่องยากนะคะ บางคนคิดว่า จะ จะมีเวลาไปนั่งทำ อยู่อีกเหรอ เพราะว่า ทำงานในไร่สวนก็เยอะอยู่แล้ว เอ่อ ก็มีนะคะ มี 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 มีที่ เอ่อ หลายๆท่านที่ทำเกษตรแล้วคิดแบบนี้เนาะ แต่ก็พี่พี่สิริก็จะพยายาม แชร์ให้เพื่อนๆเห็นว่าการทำปุ๋ยอินทรีย์เพื่อลดต้นทุนการผลิต มันเป็นเรื่องง่ายนิดเดียวเพื่อนๆ เรื่องง่ายนิดเดียวไม่ใช่ยาก อย่าง อย่าง เอ่อ น้ำหมักถั่วเหลืองนะคะ น้ำหมักถั่วเหลืองเนี่ย เอ่อ ถั่วเหลืองหนึ่งกิโลนะคะ ถั่วเหลืองหนึ่งกิโลก็จะอยู่ประมาณ หกสิบหรือเจ็ดสิบบาทนะคะ หนึ่งกิโลนะคะ หกสิบหรือเจ็ดสิบบาทประมาณนี้ แต่ถ้าเราไปซื้อเยอะๆ ก็อาจจะตกกิโลประมาณละ สามสิบห้าบาทหรือสี่สิบบาทนะคะ หรือบางท่านอาจจะซื้อได้ถูกกว่านั้นก็ได้นะคะ แล้วก็สับปะรดเราก็ไปซื้อ ไปซื้อเปลือกนะ ไปซื้อเปลือกจากร้านผลไม้ที่เขาขายผลไม้ขายสับปะรดอ่ะ เขาจะปอกเปลือกไว้นะ เขาจะปอกเปลือกไว้ บางทีเขาก็จะมีลูกเสียที่มันใช้ไม่ได้ เป็นเชื้อราหรือว่าหนอนกิน มีแป้วมีแมงประมาณเนี้ยนะ เพื่อนๆเขาเรียกกันเนาะ เราก็ไปซื้อให้เขาเก็บรวมเอาไว้นะ เป็นเข่งๆ เราก็ไปซื้อเหมาเขาเลยนะคะ แล้วก็ เอ่อ กากน้ำตาลนะคะ กากน้ำตาล เราก็ไปหรือว่า เอ่อ สาร สารเร่ง สารเร่ง เอ่อ เร่งการทำปุ๋ยอินทรีย์ เป็น เป็นสารปุ๋ยพอดออะไรสักอย่าง เรา สิ่งเหล่านี้เราไปที่ เราไปที่ เอ่อ เขาเรียกว่า เขต เขตกรม กรมพัฒนาการเกษตร แต่ละท้องที่จะต้องมีนะคะเพื่อน แต่ละท้องที่จะต้องมี อันนี้พี่สิริคือศึกษามาแล้วนะคะ แล้วก็เอามาแชร์นะคะ ไม่ใช่มั่วตัวซั่วเหลงเอามาพูดนะคะ คือจริงๆแล้วมันมี เขา เขาแจกให้ฟรีนะ สารเร่งการ เอ่อ ทำปุ๋ยพอดอสารตั้งต้นน่ะ เขาแจกให้ฟรีนะคะ แล้วก็กากน้ำตาลนะ เมื่อก่อนพี่สิริก็เคย เคยได้ยินว่าที่กรมพัฒนา กรมพัฒนาเขตการพัฒนาของการเกษตรนะ แต่ละเขตแต่ละพื้นที่เขาก็มีให้ฟรีนะคะ เขามีให้ฟรี แล้วก็ แต่ว่าเปลือกสับปะรดคือเราต้องไปซื้อถั่วเหลืองเราก็ต้องไปซื้อนะ อ่าน้ำเราก็ต้องใช้น้ำประปาที่บ้านเรานะคะหรือจะไปจะไปเกลื่อยเอาน้ำคลองก็ได้นะใครไม่รู้จักเกลื่อยก็คือตักนั่นแหละนะคะไปน้ำคลองน้ำแบะน้ำแร่น้ำซับน้ำบ่อโอ้ดีมากเลยถ้าอย่างนั้นนะคะก็มาทำนะคะมันเป็นต้นทุนที่น้อยนิดมากเพื่อนๆพี่สิริก็พูดยืดยาวนะคะ แต่ว่ามันเป็นการลดต้นทุนลดต้นทุนทางการผลิตการเกษตรได้อย่างดีซึ่งพี่สิริเนี่ย ไปได้รับ เอ่อข้อมูลความเป็นจริงนะเนี่ยเนี่ยสิ่งที่ทำอยู่เนี่ยข้อข้อมูลความเป็นจริงที่พี่สิริไปได้มาจาก ชาวเกษตร ที่ที่บ้านของพี่จิตร นะที่บ้านที่พี่จิตรแล้วก็รวมกลุ่มกันนะคะสับปะรดก็รวมกลุ่มกันซื้อนะคะเราก็มาแชร์สมมุติว่ารวมกลุ่มกันห้าคน จะซื้อสับปะรดเนี่ย จะซื้อสับปะรดเนี่ยอาจจะซื้อห้าร้อยกิโลห้าคนนะคะห้าร้อยกิโลก็ซื้อทีเยอะๆใช่ไหมคะซื้อทีละเยอะๆห้าร้อยกิโลก็อาจจะซื้อได้แค่กิโลละสองบาทเปลือกเปลือกสับปะรดซึ่งปกติอาจจะไปซื้อกิโลละห้าบาทใช่ไหมคะเปลือกมันนะคะซื้อเหมานะแล้วก็ถั่วเหลืองเราก็ไปซื้อถั่ว บางคนก็ไปซื้อ จากร้านที่ทำน้ำเต้าหู้หรือไปซื้อเมล็ดถั่วแบบนี้แหละแต่ว่าไปซื้อเมล็ดถั่วที่อาจจะแบบเป็นเมล็ดถั่วเก่าค้างปีสองปีสามปีแล้วซึ่งอาจจะทางร้านอาจจะไม่ได้ไปขายไม่ได้ไปขายให้เอาไปปรุงอาหารอาจจะต้องทำมาขายเพื่อเป็นอาหารสัตว์เราก็มาทำปุ๋ยเพื่อนๆมันก็ถูกลงเพราะว่าเราซื้อเยอะรวมกลุ่มกันแล้วเราไปซื้อเยอะก็ได้ต้นทุนที่ถูกลง บอกได้เลยว่าพอมาทำปุ๋ยแล้วเนี่ย คุณซื้อปุ๋ยเคมีนะคะห้าสิบกิโลก็ตกกระสอบหนึ่งก็ประมาณ หนึ่งพัน หนึ่งพันอัพนะคะแต่ห้าสิบกิโลของปุ๋ยอินทรีย์อ่ะ คุณลงคุณก็ลงทุนคุณลงทุนไม่ถึงห้าสิบบาทนะคะคุณลงทุนไม่ถึงห้าสิบบาท นะคะห้าสิบกิโลไม่ถึงห้าสิบบาทนะคะ ก็ ห้าสิบกิโลของปุ๋ยเคมีก็ก็เท่ากับห้าสิบลิตรนะห้าสิบลิตรหรืออ่าหนึ่งร้อยลิตรของ ของปุ๋ยอินทรีย์ปุ๋ยน้ำหมักนะคะเพื่อน อันนี้พี่สิริก็เอามาแชร์นะคะอาจจะพูดเยอะเกินไปนะก็เพียงแค่อยากจะนำสิ่งเล็กๆนะสิ่งเล็กๆนะมาแชร์นะคะมาแชร์กับเพื่อนๆเพราะว่า พี่สิริเองอะ เวลาปลูก ปลูกผักอยู่ที่บ้านเนี่ยนะคะไม่ว่าจะเป็นที่บ้านที่กรุงเทพหรือจะเป็นที่บ้านที่พิจิตรนะคะ ก็ไม่ใช้นะเราไม่ใช้สารเคมีเราไม่ใช้เราไม่ใช้เลยนะแล้วบอกได้เลยว่าอัน ที่อยู่กรุงเทพเนาะ พี่สิริบอกว่าไม่ใช้เลยไม่ได้เพราะว่าในน้ำมีคลอรีนเพราะพี่สิริไม่ได้ไปเอาน้ำซับน้ำซัมมาจากแหล่งธรรมชาตินะเพราะว่าเนี่ยคลอรีนก็คือเคมีเป็น chemical ที่เรา มนุษย์สามารถที่จะทานได้นะคะนะ ไม่เป็นอันตรายต่อสุขภาพและอนุมูลอิสระในร่างกายนะสำหรับคลอรีนในน้ำอ่ะอันนี้คือไม่ได้บอกว่า ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะต้องบอกว่า เก้าสิบ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ อาจจะมากกว่า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ที่พี่สิริไม่ได้ใช้สารเคมีปรุงแต่งในการทำปุ๋ยและปลูกต้นไม้ของพี่สิรินะคะ อันนี้คือปลอดสารจริงๆนะคะปลอดสารจริงๆคือเดินไปแล้วก็เด็ดกินได้เลยนะผักในสวนพี่สิริแต่ว่าที่ไม่เด็ดเด็ดกินไม่ได้เลยบางอย่างอาจจะต้องไปล้างก่อน ที่ไปล้างบางทีก็อาจจะต้องมีกลิ่นมีกลิ่นเหม็นกลิ่นคาวของปุ๋ยเนาะเพราะว่าพี่สิริใช้น้ำหมักใช่ไหมเราก็ไปล้างซะหน่อยทำความสะอาดให้กลิ่นมันบริสุทธิ์สักนิดนึงนะคะก็หรือในดินนะในดินอาจจะมีพยงพยาธิ นะ ตัวอื่นนะจะเป็นเชื้อโรค ที่มาทำร้ายร่างกายเราเราก็ล้างให้สะอาดสักนิดนึงแต่จริงๆแล้วก็ผักของพี่สิริปลอดภัยปลอดสารจริงๆนะคะเห็นไหมคะนี่กำลังปลูกอีกมากมายนี่ผักชี ยังไม่งอกเลยเพิ่งจะแตกรากนิดๆหน่อยๆนะเนี่ยก็เป็นซาลารี่ นะคะแต่ว่าก็ นะ กำลัง อีกเยอะคะน้าครอสนะก็มีอีกหลายตัวที่ยังไม่ได้ปลูกนี่ดูผักปัง ผักปังก็ เดี๋ยวต้องเด็ด เก็บกินละเพราะว่ามันเลื้อยละเราจะไม่ให้มันเลื้อยถ้าเลื้อยแล้วมันจะรก นะ อันนี้ก็อร่อยมาก นี่อร่อยมาก แซบแท้แซบเวอร์แซบว่าเนี่ยขยายเข้าไป โอ้โห นะเนียมหูเสือ เนียมหูเสืออืม อยู่ตรงนู้นนะพริกกำลังงอก เนี่ยพริกกะเหรี่ยงกำลังงอกเกิดเอง นะคะ เนี่ยก็เป็นธรรมชาติที่ความสุขดี นะคะ อ่ะไปแล้วนะคะเพื่อนสำหรับคลิปนี้ก็ พามา ทำวิธีที่จะใช้ปุ๋ยนะคะ วิธีที่ใช้ปุ๋ยน้ำหมักถั่วเหลืองนะคะ ดูตอนนี้ผักในสวนแล้วก็หน้าบ้านยังไม่ได้พาไปชมหน้าบ้านเลยนะตอนนี้หน้าบ้านงามงามมะเขือก็งามพริกก็งาม อาจจะ ไปก็ เดี๋ยวคลิปหน้าจะพาไป ไปดูผักหน้าบ้านนะรั้วหน้าบ้านแล้วก็หลังบ้าน หลังบ้านต้นไม้ก็งามตอนนี้นะคะ สำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้เท่านี้ก่อนนะคะเพื่อนร้อนเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีนะคะ